สวัสดีนะครับผม วันนี้มีลูกค้านะครับ เอาแคมมาใส่แคม
ครับ
นครสวรรค์ชุมแสงนะพี่
ครับ
อ๋อ การนี้นะครับเดี๋ยว ท้ายมรณะ <laughs> แคมท้ายมรณะนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง104ใช่ไหมพี่104มีสปริง
ครับ
อ๋อ
มันจะเป็นอย่างเดียว
นี่ทองของใครนะ
หนุ่ม
หนุ่มหันคาเอา ก็ตอนนี้ก็คือมีปั๊มแต่งแล้วใช่ไหม
ครับ
เป็นของ NLR หูฉีด5รู เดี๋ยว ก็จะเปลี่ยนชุดลูกบอกด้วยนะครับนี่ นี่ประกงประเก็นพร้อม อันนี้อะไรเนี่ยเอามาทำอะไรหรือลูกปั๊ม
เนี่ยปั๊มที่จะเปลี่ยนผมใส่ปั๊มเดิมอยู่ปั๊มมันเก่ามันพัง
อ๋อตัวนี้ปั๊มเดิมใช่ไหม ตัวนี้ก็เป็นปั๊ม NLR
ครับ
ที่ว่า8มิลนะ
ครับ
อ๋อ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาดูตอนรื้ออีกทีนะครับ ว่าข้างในมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับ
ซื้อมา15 วันพังเลย
ฮะ
ซื้อมา15 วันพัง
ซื้อเครื่องใหม่อ่ะ
105ก็ใส่ดูดสดแต่ไม่มีบังโคลนอ่ะ
โอ้เรียบร้อย
คานาเลย
<laughs> นี่นะครับ นี่อัดแคม สำนักผมเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับ เครื่องทิ้งไว้กี่ปีนะ10 ปีไม่ได้ใช้ <laughs> แค่อะไรปั๊มพังอย่างเดียวใช่ไหมปั๊มหัวฉีด
ครับ
ทิ้งไว้ไม่ได้มีอะไรพังมันทิ้งไว้พัง
อ๋อนี่นะครับสภาพข้างในนะครับ
มันไม่รื้อดูมันพัง
เดี๋ยวก็จะทำวาล์วโตด้วยนะครับ
ที่แรงมันหนักแต่มันไม่พัง ผมมันไม่พัง
นี่แหละโอสปริงพี่อย่างเดียวนี่แหละตอนนี้ <laughs> จะนั่งหรือเปล่า เพราะว่าสปริงมันเป็นสปริงธรรมดานะครับมันไม่ใช่สปริงมีแคมนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ ทำวาล์วเสร็จแล้วนะครับ เปิด port ให้พร้อม แล้วก็ วาล์วโตนะครับ ก็นี่ซื้อช่างมาใหม่นะครับช่างจะเอ๋ไล่ออกไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> โอ้ เอาอยู่แล้วช่าง
ทำน้องไปเลย
มาเร็วทำไมเกี่ยวเว้ย
ไป
จะตีเลย
เดี๋ยวน้องตกใจ
อันนี้ใส่ ตุ้มนะครับ สำนักวิสาทด้วยนะครับตุ้มไหลเบานะครับ
ลองแล้วนะ
ก็ตอนนี้เปลี่ยนปลอกเป็นแหวนลองไงบ้าง
เอาเลย
เป็นปลอกเป็นแหวน
แม่ติดเลย
ไปเลย
ตอนนี้หลบวาล์วแล้วนะครับ
มีหมาป่าไม่มี
พ้นมารุ่นเนี่ยเสกรรม
ดู
หลบวาล์วพ้นบอกว่าเนี่ย <laughs> พ้นแน่นะ
มันเห็นแมวอ่ะ
ถามว่าผมนะ
อ๋อ
น่าจะใกล้เคียงกันนะ ไม่ถึง5 มิลนะ
4 มิล ตัวนี้หลบไป4 มิลนะครับ หลบเผื่อไว้เลยนะครับ อย่าไปหลบพอดีนะครับเดี๋ยวมันไม่พ้นขึ้นมาจะเป็นงานอีกนะครับ อันนี้ mark ตรงยัง ตรงนะ เฮ้ย ช่าง mark ไม่ตรง มันสูงขึ้นสุดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยัง
อ้าวเนี่ยมันหงายรอแล้วเนี่ย mark ผิด
ตรงไหนสะพานน่ะเหรอ จริงดิ
จริงดิ <laughs> วิธีไล่นะครับ ถ้าลูกสูบ ถ้าตัวนี้ลูกสูบขึ้นสุดตรงนี้ถึงจะต้องหงายแบบนี้นะครับ นี่มันหงายรอลูกสูบยังขึ้นไม่สุดเลยนะครับแสดงว่าผิดแน่นอน วิธีไล่ง่ายๆนะครับ ดึงออกมา
หัวติดเลย
เดี๋ยวรอแป๊บก็ได้
มีอะไรแล้ว
เนี่ยขึ้นสุดแล้ว mark ตรงป่ะนะ
มันต้องไปอีกพี่
กองไม่
mark 2 จุด
อ่า เดี๋ยวพี่จะถอนพอ
เดี๋ยวเลข3นี่
เดี๋ยวก็น้ำเข่า
ตรงนะ
ต้องบังใส่
นี่ถึงจะถูกนี่ลูกสูบขึ้นสุดนี่มันจะต้องหงายอย่างนี้ ต้อง
เอาอันนี้เลยอย่าไปเป็นน้องเลย
เดี๋ยวตัวนี้นะครับ มา ทำชุดไล่ข้างนะครับ ก็นี่นะครับมี เบี้ยวนะครับ มีสปริง แล้วก็ตุ่ม ตัวนี้นะครับ จากที่ไหนเนี่ยพี่ ฮะ ทับกิจ นครสวรรค์น่ะเหรออ๋อครับ โอ้วันนี้ลูกค้าเยอะ <laughs> เดี๋ยวจะติดตัวนี้ให้ฟังก่อนนะครับ ว่าเป็นไงนะครับ จะเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ
ประมาณ
รถมีแคมนะครับสปริงนี่ตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็นขดใหญ่นะครับ เพราะว่าขดเดิมมันจะสั้นนะครับลอนมันถี่นะครับ เวลาแคมมันกดเยอะๆเข้านี่มันจะนั่งนะครับ เดี๋ยวจะทำให้น็อตตัวนี้ขาดนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับ อีนี่ขายเท่าไหร่นะ500เหรอ
250
อ้าว
เดี๋ยวให้เสียคำติดให้ดูนะครับ เดี๋ยวบอลช่วยกันจับเลยนะ ระวังเบียด
น็อตมันมีตัวแล้วทำ เดี๋ยวก่อน
ให้ดูว่า จะเดินเบาได้ไหมอะไรไหมนะครับ เอาละ โอ้นิ่มดีนะเครื่องอะ จิ๊บเลยอะปั๊มน้ำมันขึ้นไหม โอ้แจ๋ว ขึ้นนะครับเขียว เอาสโลว์เลยเสีย ตัวนี้จะออกเค้กๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรากำลังหน่อย ติดมือนี่ไหมน่ะ พอได้ไหมน่ะ ได้นะ
ก็บีบดิอ่ะ
เดี๋ยวลองผ้าจับลองกำลังดู เดี๋ยว จะคลาย น็อตตัวนี้หน่อยนะครับ ไงบีบมาเลย ยิ้มล็อก เดี๋ยวเราฟังที่ตัวนู้น
อยากฟังทางนู้นนะดิ
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วประกอบแป๊บเดียว
เลยน้องเปล่าแล้วก็
หินวิทย์เนี่ย
รอกันอะเราที่นู้นกันอะ กลับพร้อมกันเปล่ามาด้วยกัน
ยก
อันแล้ว
ออกลูกน้ำท่วม เก็บมาไงไอ้เหลือง
ไงสักครึ่งรอบพอไหม โอ้โหเดิมเลยอ่ะไม่ได้ขาย
แม่มันก็ไม่อยู่แล้วจำลูก
ดึงน้ำอย่างเดียวครับตัวนี้
แล้วยำน้ำไหมเนี่ย
กลับแล้วก็ไล่เองนะ
ยำนาโอ้โห ตักซื้อมาไง
อย่าลืมนะ
อ๋อ
รถพ่อตา
เอาเดี๋ยวกันเนี่ยรู้เรื่อง
อะไรนะผมจำไม่ได้จ้ะ
เม็ดแต่ยังไม่กำกันแล้วกันเนี่ย มีข้าวแล้วไม่ใช่อะไรเนี่ย
ลองใหม่ ลองใหม่อีกทีนะครับ เดี๋ยวจะเร่งดีกว่าเดิมอีกอะคลายแล้วอ่ะ ขึ้นไว้กว่าเดิมอ่ะ ลองกำลังกันหน่อยได้ไหม ไม่จะถ่ายคลิป <laughs> เดี๋ยวเรามีขายคอยเร่งป่ะ มา โอ้ เดี๋ยวลองกำลังนะครับ
ไม่ได้อะ
เออ
ความมันเนี่ย
ควันมันมีแล้วอ่ะ ลองดูใหม่นะครับ นี่นะครับมืออยู่เฉยนะครับ โอเค ถือว่าผ่านนะครับ เดี๋ยวจะให้ไปฟังตรงนู้นบ้างนะครับเดี๋ยวรอประกอบเสร็จก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ ว่าจะเป็นไงครับนี่มือเร่งโดยเอกหัวม่วง <laughs> เอาจัดไป ผ่าน เอาโอเคพอเดี๋ยวพัง <laughs> ถือว่าไฟยังออกรอบสูงนะ อันนี้คือเบี้ยวฟันหนึ่งนะครับ คือติดง่ายสเต็ปติดง่าย
ตามหมดเลย ตามหมด
ลองเดี๋ยวลองกำลังให้ดูหน่อยนะครับ มันขึ้นนะ
ได้ กดเลยพี่กดเลย
ไงเดี๋ยวครับมันกดให้ดับไปแล้ว
พอ
เป็นไงเสียง
แบบหู ต้องหวานงี้เนี่ย
ตรงนี้นะครับ
นี่นะครับนี่มาแล้วนี่
ใครอ่ะ
รอบสูง
โอ้ไอ้นี่รอบสูงกว่านะครับยอมนะครับ ไอ้นี่ 4,000 ซีซีนะครับ โอ้โห อันนี้แคมป์สำนักไหนเนี่ย
สำนักปีศาจครับสำนักปีศาจ
รอบดีเลยเสียงฟาดฟาดเลยไม่ตัดด้วยไม่ตัดไม่ยิง
กลัวถึงก็ต้องเบาอ่ะ
เดี๋ยวถามความคิดเห็นนะครับเป็นไงบ้าง
กลัว ผมกลัวถึงก็ต้องเบาอ่ะ
กลัวว้าวขาด
กลัว
มันต้องให้สุดไปเลยถึงจะได้รู้
<laughs> ของเสียคำขนาดนี้ไหมเที่ยวแคมป์เอ้ยไม่ได้แหมพูดไม่ได้ไว้ก่อน <laughs> เป็นไงช่างเอกเป็นไงบ้างฟังเสียง
ใช้ได้มันขึ้นอยู่ขึ้นดี
กลับบ้านนะลูก อยากกลับบ้านนะ
แล้วถ้าเทียบกับหัวม่วงนี่อีนี่เป็นไง
ขึ้นกว่า
ขึ้นกว่าใช่ไหม
มันไม่หมดเหรอ
ไม่หมด
ไอ้หมดละมันดีมันจริงก่อนนะเมื่อกี้เนี่ย
ติดมือดิ
เขาแกของแกเป็นไรมันเร่งหน่วงๆเนี่ยของเขาเนี่ยมันเร่งพูดมันไม่ค่อยขึ้น แล้วไม่ใช่ว่ามันไม่มีแรงนะมันก็มีกำลังนะแต่ไม่รู้มันเร่งไม่ติดมือ
ให้ไปน้อยอย่างนี้เนี่ย
<laughs> คนละสเต็ปกัน
มันจะพยายามดูอีกที
โอเคนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
เปิดไฟตอนข้างไว้ครึ่งหลอด
ฝากกดไลค์กดแชร์
สวัสดีครับ
กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ